นะครับมาต่อกันในช่วงสุดท้ายของบทที่ 5 นะครับ เรื่องของ การจัดการในระบบของ just in time นะครับหรือการจัดการแบบทันเวลาพอดีพอดีนะฮะ ซึ่งในนี้เราจะเห็นในเรื่องของนิยามของ just in time ก่อนนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมอยากให้พวกเราจำไว้อย่างนี้แล้วกันนะฮะมันจะได้ง่ายต่อความเข้าใจพวกเราด้วยนะครับ กิจกรรมของ just in time เนี่ย เวลาจะทำอะไรก็ตามนะครับ จะมี คำหลักอยู่ 3คำด้วยกันนะครับคำที่ 1 คือ สินค้าครับ คำที่ 2 เวลา และคำที่ 3 ปริมาณ นะครับสามคำนี้มีความสัมพันธ์ยังไงกับคำว่า just in time นะครับ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ฟังนะฮะถ้าบอกว่าให้อธิบาย การผลิตแบบ just in time ว่ามันคืออะไร นะครับ ผมก็จะพูดอย่างนี้เนาะ การผลิตสินค้าที่ถูกต้อง ในปริมาณที่ถูกต้อง ภายในระยะเวลาที่กำหนด นะครับเริ่มท่าทันแล้วใช่ไหมฮะคือ 3คำนี้เนี่ยคุณไปปรับใช้กับอะไรก็ได้นะครับ เพราะว่าการทำ just in time เนี่ย หลักๆแล้วก็คือ ไม่ว่าจะเป็นส่งมอบผลิตขนส่งสั่งสินค้าเข้ามานะครับต้องเป็นสินค้าที่ถูกต้องใช่ไหมแต่คราวนี้เนี่ย เวลาที่ถูกต้องหรือภายในเวลาที่กำหนดเนี่ย มันจะมาไม่ได้ถ้าอะไรรู้ไหมครับ ถ้าปริมาณสินค้ามาแล้วผิด จริงไหมฮะถ้าบอกว่าผมสั่งมา100ชิ้น แล้วของมาส่งจริงๆแค่50ชิ้น อ่ะอีก50ไม่มา ก็ต้องเสียเวลากลับไปเอาใหม่50ชิ้น แล้วกลับมาส่งใหม่ ใช่ไหมฮะอย่างนั้นมันจะเป็น just in time ได้อย่างไร นะครับ เพราะฉะนั้นแล้วการทำ just in time นะครับ จะใช้ 3คำนี้นะฮะ สินค้า เวลา และปริมาณนะครับ ต้องมี 3 อย่างนี้ นะครับ ต้องมี 3 อย่างนี้ อ่ะคราวนี้มาดูดีกว่าว่า คุณจะทำ3อย่างนี้ได้เนี่ย มันเป็นการทำอะไรให้กับองค์กร นะครับ คุณทำ just in time ได้เนี่ย แปลว่ามันเข้าไปแก้ปัญหาอะไรให้กับองค์กรเนาะ เบื้องต้นนะครับ ปัญหาที่เจอในองค์กรบ่อยๆ ที่ทำให้ องค์กรไม่สามารถปฏิบัติงานแบบ just in time ได้เนี่ย เพราะว่ามันมี human error ครับ human error ในงานแต่ละส่วนบางอย่างทำให้เกิดความล่าช้าในการ ผลิต สั่งซื้อหรือการจัดเก็บสินค้า หรือการเรียบเรียงเพื่อการขนส่งอะไรพวกนี้ก็ได้ นะครับ เนื่องจาก human error พวกนี้เนี่ยมันเกิดขึ้นมาตลอดเวลา เพราะฉะนั้นเราต้องคิดในใจเสมอว่าโอกาสที่ จะเกิดความล่าช้าเนี่ย มีสูงแน่นอน นะครับ แต่แนวคิดของ just in time เข้ามาเพื่อพยายามจะลดปัญหาเหล่านี้ อย่างไรนะครับ just in time เข้ามาเพื่อกำจัดของเสีย ใช่ไหมแต่ในของเสียที่ว่าเนี่ยถ้าเกิดเราอ่านตามนี้นะ ในภาพรวมของเขาคืออะไรก็ตามที่คุณทำแล้วมันไม่ได้ ก่อให้เกิดคุณค่าอะไรกับองค์กร นะครับ แต่คุณเสียตังค์ จริงไหมตัวอย่างง่ายๆครับเหมือนเวลาคุณไปหาหมออย่างเงี้ย คุณจ่ายยาค่าหมอแล้วอะเจ้ากัน แล้วคุณต้องจ่ายยาค่ายาด้วยใช่ไหมจ่ายตังค่ายา นะครับ แต่ถ้าคุณกลับมาบ้านแล้วคุณไม่กินยาล่ะครับ คุณซื้อมา500บาทจ่ายตังค่ายามา500บาท คุณวางไว้บนโต๊ะเหมือนวางขึ้นหิ้งไว้อย่างนี้ คุณไม่ได้กิน เสียตังค์ฟรีไหมครับเสียตังค์ฟรีนะฮะอันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้น นะครับ เพราะจริงๆแล้วคำว่าต้นทุนเนี่ยมันไม่ใช่แค่เรื่องของเงิน นะครับ เวลาก็เป็นต้นทุนเหมือนกัน นะฮะและเป็นต้นทุนที่ นับถอยหลังไม่ได้ ย้อนกลับเวลาไม่ได้ นะครับผิดพลาดแล้วทำอะไรไม่ได้ครับ แก้ใหม่ทำใหม่ผลิตใหม่ ใช่ไหมฮะเรากลับไปอ่ะย้อนเวลากลับไปก่อนที่มันจะเสียได้ไหม ไม่ได้ครับ ก็เหมือนทีวีหรือของอิเล็กทรอนิกส์ทั้งหลายที่มีอายุการใช้งานที่จำกัดใช่ไหมฮะเมื่อถึงเวลา ก็ต้องเปลี่ยน เพราะว่าซ่อมไปก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีนะครับ อันนี้คือปัญหาที่เกิดขึ้นมาในชีวิตจริงนะครับ ซึ่งปัญหานี้เกิดจาก ข้อผิดพลาดของมนุษย์ที่บางครั้งเนี่ยเราอาจจะไม่ได้ใส่ใจในถึงรายละเอียดบางอย่างที่จำเป็นจะต้องรู้นะฮะแต่ถามว่าเราสามารถแก้ได้หรือไม่นะครับ เราทำได้ นะฮะมีวิธี อย่างแรกเลยก็คือ ให้พนักงานเนี่ยได้เข้าใจว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ย เป็นสิ่งสำคัญ นะครับ และมีประโยชน์ต่อองค์กรมากน้อยเพียงใดนะต้องทำให้พนักงานรู้ให้ได้ว่าสิ่งที่เขาทำเนี่ยมีผลต่อองค์กรนะ มีผลต่อความเชื่อมั่นของลูกค้าด้วย นะฮะต่อมาพอพนักงานเชื่อมั่นแล้วว่าเขาต้องทำงานให้ดีเขาจะใส่ใจในรายละเอียดงานมากขึ้น สิ่งที่คุณต้องมอบให้เขาต่อไปคืออะไรครับ การสนับสนุน นะฮะ just in time จะเกิดขึ้นไม่ได้ถ้าเกิดองค์กรเองก็ไม่สนับสนุนตัวพนักงานให้ทำให้ได้ นะครับสนับสนุนพนักงานทำยังไงได้บ้างครับ ตัวอย่างง่ายๆฮะ ซื้ออุปกรณ์เทคโนโลยีใหม่ๆให้พนักงานได้ใช้ นะครับ เพราะอย่าลืมสิ่งที่ผมบอกไปว่าเทคโนโลยีเนี่ยมันเกิดมาเพื่ออะไรฮะ อำนวยความสะดวกเพิ่มความรวดเร็ว และ เสริมความถูกต้องให้กับการทำงานของพนักงาน นะครับ อันนี้คือสิ่งที่เกิดขึ้นมา ต่อมานอกจากการให้พวกอุปกรณ์ความช่วยเหลือไปแล้วนะครับ สิ่งที่ทำได้ก็จะเป็นในเรื่องของ การอบรมนะครับ ฝึกฝนทักษะ เพราะสิ่งพวกนี้จะเป็นสิ่งที่คอย ยกระดับขีดความสามารถของตัวพนักงานขึ้นมานะครับ เมื่อพนักงานมีความสามารถเพิ่มขึ้น มีความเข้าใจในรายละเอียดงานมากขึ้น บวกกับมี อุปกรณ์สนับสนุนที่เหมาะสม เขาก็สามารถทำงานได้เร็วขึ้น ความถูกต้องสูงขึ้น โอกาสผิดพลาดน้อยลง นะครับ อันนี้คือแนวคิดที่เกิดมาจากการปรับ ระบบให้เป็นแบบ just in time นะครับ ทีนี้เรามาพูดถึงประโยชน์ที่จะเกิดขึ้นดีกว่าถ้าเกิดเราทำ just in time ได้ นะฮะ โดยจะแบ่งเป็นอยู่ 4 หัวข้อนะครับ แต่ในเบื้องต้นเนี่ยผมจะสรุปรวมเป็นประมาณ 2 กลุ่มหลักด้วยกันนะฮะ กลุ่มตรงนี้กลุ่มซ้ายมือนี้ นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการปรับการหมุนเวียนของสินค้าคงคลัง แล้วก็ การใช้พื้นที่ของคลังสินค้า นะครับ มันเกี่ยวข้องกันยังไงนะฮะ ถ้าคุณปรับรอบการสั่งสินค้าได้ แล้วทำ just in time ได้ นั่นหมายความว่า เมื่อคุณสั่งสินค้ามานะครับ มันจะเป็นรอบที่สินค้าชิ้นสุดท้ายในคลังเนี่ยหมดพอดี นึกออกไหมฮะนั่นหมายความว่า วันสุดท้ายที่คุณเอา เรียกว่าอะไรดี วัตถุดิบชุดสุดท้ายเข้าสู่กระบวนการแปรรูปสินค้าใช่ไหมครับภายในวันนั้นเนี่ยสินค้าล็อตใหม่ วัตถุดิบล็อตใหม่ต้องเข้ามาถึงร้านหรือเข้ามาถึงคลังสินค้าแล้ว นะครับพอเห็นภาพแล้วใช่ไหมฮะหมายความว่าเวลาผมเอาของชิ้นหนึ่งเนี่ยเข้าผลิตร้านสินค้าเป็นของชุดท้ายพอดีเป๊ะเลย มีของชุดใหม่เข้ามาพอดีนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ ผมไม่จำเป็นจะต้องเอาของที่เพิ่งมาใหม่ สมมติมาใหม่100ชิ้น ผมไม่จำเป็นต้องเก็บเข้าคลัง100ชิ้นนะ จริงไหม พอมาใหม่100ชิ้นปุ๊บเนี่ยบางส่วนผมสามารถแบ่งเข้าสู่ไลน์ผลิตสินค้าได้เลย นะครับสิ่งที่ตามมาคือผมประหยัดพื้นที่ในคลังสินค้าลง นะครับใช้พื้นที่ในคลังสินค้าน้อยลงพอพื้นที่ในคลังสินค้าน้อยลงปุ๊บเนี่ยค่าใช้จ่ายผมก็น้อยลงไปด้วยนะฮะและสิ่งที่ตามมาคืออะไรครับเพิ่มโอกาสที่จะ ผลิตสินค้าใหม่ๆหรือว่าสั่งซื้อ อุปกรณ์หรือวัสดุใหม่ๆเข้ามาเก็บเพิ่มเติมได้นะครับเพราะว่าเรามีพื้นที่ในคลังเหลือนี่จริงไหมจากเมื่อก่อนเนี่ยเรามีพื้นที่ในคลังเก็บของได้แค่100ชิ้นถ้าของมา100ชิ้นแล้วยังผลิตไม่เสร็จผมต้องทำอะไรฮะก็เก็บเข้า100ชิ้นแล้วก็ต้องรอใช่ไหมครับแต่ในกรณีนี้เนี่ย มา100ใส่เข้าไปแค่50ที่เหลือผลิตไปแล้ว เกิดอะไรขึ้นครับมีช่องเหลืออีก50ที่นะ ฮะนี่ตัวอย่างของตัวเลขง่ายๆนะครับเรื่องของการปรับของ การมีสินค้าคงคลังแล้วก็คลังสินค้า นะฮะแต่ประโยชน์กลุ่มที่2นะครับจะอยู่ที่2หัวข้อถัดไปนั่นคือเรื่องแรกนะฮะ ทำให้การบริการลูกค้านี่ดีขึ้นก็คือส่งเสริมยกระดับการบริการลูกค้า นะครับโดยการอะไรฮะ ปรับปรุงเวลา ในการตอบสนองความต้องการของลูกค้า นะครับอันนี้ตัวอย่างง่ายๆให้นึกถึงเรื่องของขนส่งออนไลน์สั่งซื้อออนไลน์ เวลาเรานัด นะครับเวลาเรานัดเวลาให้เขามาส่งที่บ้านเราเนี่ย4 โมง 5 โมง นะครับสมมติสั่งมา มาส่งของที่บ้านผมวันศุกร์5 โมงเย็น นะฮะ ปกติเราเจอคืออะไรครับ มาส่งก่อนเวลาทั้งที่เราไม่ได้อยู่บ้าน ใช่ไหม หรือบางครั้งมาสายแบบสายมากๆนะฮะนั่นเรียกว่าบริการดีไหมครับ เนาะเราน่าจะพอเห็นภาพนะครับว่ามันคือการบริการที่ไม่ดีเลยนะครับมาไม่ตรงเวลาไม่เป็นเวลาตามที่นัดไว้นะฮะเพราะงั้นเกิดอะไรขึ้นครับลูกค้าจะไม่พอใจแน่นอน ใช่ไหมครับแต่ถ้าเราปรับปรุงตัวเองปรับปรุงตัวพนักงานแล้วก็รูปแบบการทำงานของเราเนี่ยให้มีความรวดเร็วถูกต้องแม่นยำมากยิ่งขึ้นได้สิ่งที่ตามมาก็คือปรับปรุงเรื่องของเวลาได้ นะครับปรับปรุงเรื่องของเวลาได้ก็คือทำอะไรครับ ทำให้ลูกค้าเนี่ย พอใจมากยิ่งขึ้นเนื่องจาก เราทำให้การบริการของเราเนี่ย สูงขึ้นได้ นะครับนี่คือเรื่องของ just in time แต่อย่างไรก็ตามนะฮะถ้าเกิดพูดถึงในเรื่องของการจัดการ พวกวัสดุแล้วเนี่ย แน่นอนเราทำมือเปล่าไม่ได้นะครับพูดมันทำง่ายมากใช่ไหมแต่ที่บอกไปเราต้องมีตัวช่วยครับ ซึ่งในเรื่องของการจัดการวัสดุเนี่ยเรามีซอฟต์แวร์อยู่ 2 ตัวนะครับตัวแรกคือ MRP ครับ MRP คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการวางแผนการผลิตนะฮะเพื่อจะมันจะเป็นซอฟต์แวร์ที่ดูว่าถ้าต้องผลิตสินค้าหนึ่งอย่างเนี่ยส่วนประกอบของสินค้านั้นๆ ต้องมีอะไรบ้าง นะครับ แล้วคุณสามารถใช้โปรแกรม MRP เนี่ยวางแผนในการผลิตลายสินค้าได้ด้วย นะฮะคุณสามารถตั้งได้เลยว่าเดือนนี้ผลิตอะไรถึงเท่าไหร่บ้างไทม์ไลน์ถัดไปต้องผลิตถึงเท่าไหร่บ้างไทม์ไลน์ถึงเท่าไหร่ก็คือ เริ่มสต็อกสินค้าสำเร็จรูปได้แล้วอะไรอย่างนี้เป็นต้น นะครับ ซึ่งตัว MRP เนี่ย เวอร์ชัน1นะฮะ MRP 1 หรือ Material Requirement Planning เนี่ย มันจะมี output ออกมาให้ 2 ตัว อันแรกเป็น flow chart เรื่องของเวลา อันที่ 2 คือ BOM นะครับ Bill of Material หรือบัญชีรายการวัสดุ ซึ่งรายละเอียดในบัญชีรายการวัสดุเนี่ยจะเป็นรายการสินค้าทั้งหมดที่ใช้ประกอบขึ้นเป็นสินค้าสำเร็จรูปหรือผลิตภัณฑ์นั่นเอง นะครับ อย่างในกรณีนี้ก็คืออะไรฮะ ผลิตโซฟา นะครับ ซึ่งสามารถแบ่งได้เป็น 2 ส่วนอย่างเป็นเบาะนั่งแล้วก็ขาตั้งก็ได้นะครับ ในเบาะนั่งมีอะไรบ้างฮะ อาจจะมี โครงไม้โครงเหล็กอะไรก็ว่าไป มีนุ่น แล้วก็มีหนังหุ้มอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ อันนี้คือรายละเอียดของ BOM นะครับคือรายละเอียดทั้งหมดที่ใช้ในการประกอบสินค้าขึ้นมา ไม่ว่าจะมีหรือไม่มีในคลังก็ตามนะฮะ ในกรณีถ้าเกิดไม่มีในคลังหมายความว่าไงฮะ คุณต้องสั่งเข้ามา ถ้าคุณไม่สั่งคุณทำอะไรได้ไหม ไม่ได้ครับ คุณก็ผลิตสินค้าไม่ได้ ก็ส่งสินค้าล่าช้าไป นะครับ ประมาณนี้เลย ซึ่ง มันก็มีข้อดีใช่ไหมฮะ ลดปริมาณสินค้าคงคลังลง ลดการต้นทุนในการผลิตลง ปรับปรุงการวางแผนของธุรกิจ ควบคุมการผลิตสินค้าได้ดีขึ้นใช่ไหมมันมีหลายข้อดีมากนะครับ พวกเราเปิดดูได้ แต่ข้อเสียถามว่ามีไหม มีนะครับ เราตอบไม่ได้ว่าสิ่งที่โปรแกรมประมวลมาให้เราเนี่ยมันดีที่สุดหรือยังนะครับ มันก็เหมือนกับการพยากรณ์ นะฮะ อย่างที่ผมเน้นย้ำไปว่าการพยากรณ์เนี่ยมันไม่ใช่ตัวเลขที่แท้จริงของความต้องการลูกค้านะ พยากรณ์ว่ามา 300 ชิ้น ซึ่งจริงๆอาจจะถึงไม่ถึง 300 ก็ได้อาจจะเป็นแค่ 270 ชิ้น หรือบางครั้งจะเกิน 300 ก็เป็น 350 ชิ้น อะไรอย่างนี้เป็นต้นนะครับ นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นมาในชีวิตจริง มันมีความไม่แน่ไม่นอนอยู่ มันมีปัจจัยภายนอกที่ส่งผลต่อการทำงานของเราได้อยู่ตลอดเวลา นะครับ เพราะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นมาคืออะไรครับ การปรับเปลี่ยนเวอร์ชัน ปรับเปลี่ยนยังไงฮะ ในเวอร์ชัน2เนี่ยเขามีระบบที่เพิ่มความสมบูรณ์มากยิ่งขึ้นก็คือ เขาสามารถ จำลองสถานการณ์ว่าถ้าเกิดเหตุการณ์ใดเหตุการณ์หนึ่งขึ้นมาเนี่ย what if something happen นะครับ มันจะมีผลกระทบต่อ การวางแผนหรือการดำเนินงานกิจกรรมขององค์กรอย่างไรนะฮะ พอมีฟังก์ชันนี้เข้ามาแล้วเนี่ยแล้วพอเราพอเรียกว่าอะไร พอเราคาดคะเนแล้วว่ามันน่าจะเกิดอะไรขึ้นในอนาคต ถ้าเกิดเหตุการณ์พิเศษนี้ขึ้นมา เราจะวางแผนได้แล้วว่าเราจะรับมือมันยังไง และแก้ไขมันอย่างไร นะครับ ซอฟต์แวร์อีกตัวหนึ่งนะฮะ อันนี้คือซอฟต์แวร์ที่ใช้ในการกระจายสินค้าครับ หรือเรียกว่า DRP เนาะ เป็นซอฟต์แวร์ที่ประยุกต์มาจากของ MRP เนี่ยแหละครับ แต่ว่า ระบบการทำงานก็คือวางแผนว่า จะต้องกระจายสินค้าชิ้นไหนบ้าง ไปที่ใดบ้าง ลำดับเป็นอย่างไรบ้างนะครับ ซึ่งข้อมูลจากตัวนี้เนี่ยจะถูกสามารถส่งไปที่ระบบการวางแผนการขนส่งของ TMS ได้ นะครับ เบื้องต้นจะทำให้การวางแผนงานเนี่ยเป็นไปได้อย่างคล่องตัวและรวดเร็วมากยิ่งขึ้นนะครับ นี่คือประโยชน์ของเขาเนาะนำมาใช้เพื่ออะไรบ้างนะฮะ แล้วก็คราวนี้ภาพรวมเกี่ยวกับการจัดการโลจิสติกส์นะฮะในการหันมาใช้ของ just in time ร่วมกับระบบสารสนเทศต่างๆ เช่น MRP และ DRP นะครับ อย่างแรกเลยก็คือลดเวลานำครับ lead time ในการขนส่งทุกอย่างจะต้องสั้นลงนะฮะ เพราะ IT ทำให้ครับติดต่อเร็วขึ้น ส่งเอกสารเร็วขึ้นดำเนินงานเร็วขึ้น นะครับ ลดเวลาที่ใช้ในการวางแผนติดต่อรอบครับ เพราะว่าเมื่อก่อนเราต้องคิดมือเอง เดี๋ยวนี้อะไรฮะ ให้ซอฟต์แวร์คิดให้แป๊บเดียวเสร็จแล้ว นะครับ ต่อมาคือลดจำนวนสินค้าขาดมือเนื่องจากว่ามีการพยากรณ์ที่แม่นยำมากขึ้น มีข้อมูลที่ถูกต้องมากยิ่งขึ้น นะครับ สิ่งเหล่านี้นี่แหละเป็นสิ่งที่ช่วยเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงาน แล้วก็ยกระดับความน่าเชื่อถือให้กับลูกค้าได้ นะครับ อันนี้คือภาพรวมของบทที่ 5 นะครับ มีประมาณนี้ครับ เดี๋ยวถ้ามีคำถามอะไรพวกเราสามารถทิ้งไว้ในไลน์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะพยายามมาตอบให้นะฮะมีเท่านี้ครับ ขอบคุณมากครับ